รายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยอยู่กับคุณอารีเพ็ญอุตรสินนะครับผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขของพรรคมาตุภูมินะครับพรรคหมายเลข 26 แล้วก็เป็นผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่ 3 ของพรรคมาตุภูมิพรรคหมายเลข 26 นะครับพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้อันหนึ่งที่คนก็ยังคงกังวลและก็สงสัยว่าเอ๊ะภาคใต้มันยังมีเงื่อนไขอะไรอยู่ที่ทำให้ความรุนแรงยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรคือเงื่อนไขณตอนนี้ครับ
อันที่จริงเราต้องยอมรับความจริงว่า คนที่ก่อเหตุนั้นเขามีเป้าหมายของเขา ก็คือเขาต้องการ ในเรื่องของอุดมการณ์ ซึ่งเขามีมาหลายสิบปีร้อยปีว่ากันก็ว่าได้นะ
ครับ
เรื่องนี้เราจะห้ามกันไม่ได้หรอกครับคนที่มีความรู้สึกในแง่ที่เขาบอกว่าการต่อสู้ในเรื่องดินแดนที่ว่าเป็นของเขาเป็นของมรดกตกทอดมาซึ่งเขาต้องต่อสู้ไอ้นั่นเราไม่ปฏิเสธกันแต่ว่าเงื่อนไขนี่นะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แรงจากฝ่ายผู้กระทำทางเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือ คนที่เป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ อย่ากระทำอะไรในการลักษณะที่โต้ตอบ
ครับ
นะคุณจอมลองสังเกตดูนะครับว่าเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง โต๊ะครูโดนยิง2 คน ผมถามว่าโต๊ะครูโดนยิง2 คนนี่นะครับว่าใครยิง แต่ร้อยทั้งร้อยชาวบ้านถาม เขาว่าไม่ใช่พวกนั้นแน่ ไม่ใช่พวกก่อเหตุแน่
ครับ
ใช่ไหมซึ่งชาวบ้านเขารู้อยู่ในอกว่าอะไรคืออะไร เพราะฉะนั้นการโต้ตอบกันไปกันมาลักษณะที่รุนแรงนั้นมี
ขณะเดียวกันก็มีพระถูกฆ่าตายถูกยิงเหมือนกันอะไรเงี้ย
เข้าใจ ก็เหมือนกันอะโต๊ะครูก็โดนโต๊ะอิหม่ามก็โดนพระก็โดน
พระก็โดน
เพราะเราไม่อยากให้มีการลักษณะใช้วิธี
โต้กันไป
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ครับ
เรารักษากฎหมาย
ครับ
การปะทะกันโอเคเรามีการป้องกันตัวต่อสู้ยิงกันได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่โดน ไม่กี่วัน ผู้นำศาสนาโดนหรือว่าชาวบ้านที่เราสงสัยโดน
ครับ ครับ
อย่างนี้เพราะว่าทำไม่ได้
นั่นแสดงว่าเงื่อนไขสำคัญที่นำไปสู่ความรุนแรงก็ยังเป็นเงื่อนไขที่มาจากเจ้าหน้าที่รัฐ
ผมอยากจะให้เรียนอย่างนี้นะครับว่าคุณจอม
เป็นส่วนใหญ่เลยแหละ
ไฟกำลังลุกนี่ถ้าเราเติมเชื้อเพลิงเข้าไปมันก็ยิ่งลุกใหญ่
ครับฮะ
แต่ถ้าไฟกำลังลุกนี่นะถ้าเราเอาน้ำไปสาดมันค่อยดับลงใช่ไหม
ครับ อันหนึ่งถ้าอย่างนั้นแน่นอนมาตุภูมิเองก็อาจจะเป็นพรรคขนาดเล็กนะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมรัฐบาล
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำแน่นอนเรื่องของทบวงบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็ตั้ง มาตุภูมิจะกล้าหาญพอไหมครับถ้าได้เป็นรัฐบาลพร้อมที่จะประกาศว่าจะถอนทหารออกจากใน3จังหวัดหรือ4จังหวัดทันทีถ้าได้เป็นรัฐบาล
สิ่งที่เราจะเข้าไปนี่ถ้าสมมติว่าเราเป็นรัฐบาลที่เป็นแกนนำนะฮะ
ครับ
ผมว่าผมก็คุยกับพลเอกสุทธิแล้วว่า สิ่งที่เราจะต้องทำถ้าเราเป็นแกนนำนะฮะ
ครับ
หนึ่งถ้าภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนี่เราขอให้เรียกกลับไป อยู่ต้นสังกัดเดิม
ครับ
ให้เหลือภาคที่สี่ ซึ่งเป็นภาคที่คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นทหารกัน
ครับ
เมื่อทหารไม่พอเราก็เพิ่มกำลังในหมู่บ้านก็คือให้มีอส10 คน15 คนหรือ20 คนก็ว่าไปนะซึ่งผมคิดว่า
ครับ
ลำพังการดูแลในรูปแบบของหมู่บ้านหนึ่งเขามีกองกำลังของเขาเองเนี่ยนะรู้จักลูกเต้าหลายใครเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะ
อืม
รักษาระดับความรุนแรงให้ลดลงได้นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าไอ้พรรคเราพรรคเล็กนะ เอาละถ้าเข้าไปร่วมรัฐบาลไหนก็ตามแต่คงจะไม่เป็นไปไม่ได้ที่บอกว่าเอาเรื่องทบวงเพราะเขามีสบต
ใช่ฮะ
แต่ถ้าสบตนี่นะครับ ถ้าหากว่า เราดูแลนะ ถ้าเราดูแลนี่นะ
อืม
เราคิดว่าก็คิดจะทำอะไรที่ลักษณะที่ว่า ได้ดีพอสมควร
อืมครับครับ แต่ว่าในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ มันก็มีการออกมาจัดขั้วกันอยู่เหมือนกัน ถ้าเพื่อไทยได้เป็นดูเหมือนว่าเพื่อไทยเองดูจะปฏิเสธมาตุภูมิอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะด้วยความที่หัวหน้าพรรคเป็นอดีตประธานคมชในการปฏิวัติอันนี้จะเป็นปัญหาไหมครับหรือว่ามองอย่างไรถ้าเกิดออกมาเป็นแบบนี้
ปฏิวัติ ผมว่าอย่างนี้ฮะคุณจอมตอนนี้นี่ไม่มีใครที่จะพูดล่วงหน้านะครับว่าไม่เอาคนโน้นไม่เอาคนนี้
อืม ครับ
นะฮะเพราะเรายังไม่รู้ตัวเลขว่า ของใครจะได้เท่าไหร่
อืม
ถ้าสมมติว่าเอาละถ้าพรรค เพื่อไทยเขาได้เกินกึ่งหนึ่ง
อืม
หน่อยๆนะ แน่นอนเขาอาจจะเอาพรรคอื่นไม่เอาเราก็ได้อันนั้นเราไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่าเป้าหมายสูงสุดของเราต้องเป็นรัฐบาลอย่างเดียว
ครับ
แต่เราเป็นฝ่ายค้านเราสามารถเสนอได้ไหม
อืม
เสนอในสภาก็ได้
ครับ
เสนอในนามของกรรมาธิการก็ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าจะเอาเราเป็นรัฐบาลหรือไม่เอานั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ
อืม
แต่สำคัญว่าเมื่อแนวทางของรัฐบาลถ้าแก้ไขแล้วนะ4 ปีไม่ได้เรื่องได้ราวนี่เราก็มีแนวทางของเราที่จะแก้ไขเพื่อให้ประชาชนพิสูจน์
ครับ อืม
นะครับเพื่อให้ประชาชน
ครับ
ตัดสินใจว่าการเลือกตั้งทุกๆ4 ปีเนี่ย จะเลือกใครมาเป็นผู้แทน
อืมครับครับอย่างเรื่องหนึ่งที่ทางมาตุภูมิได้มีการประกาศไว้ก็คือเรื่องของการที่จะสร้างมิตรหรือว่าฟื้นฟูความสัมพันธ์กับบางประเทศในประเทศโลกมุสลิมก็คือ
ซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดิอาระเบียจะทำอย่างไรครับ
เราอย่างนี้คือว่าที่จริงแล้วที่ผ่านมาหลายสิบปีนะตั้งแต่เพชรซาอุ คนของซาอุดีที่ถูกฆ่าตายไม่ว่าธุรกิจหรือว่าเจ้าหน้าที่การทูตนี่นะ เป็นเรื่องที่ทำให้เราสูญเสีย ประโยชน์ที่เราเคยได้มาจาก
อืม
ประเทศซาอุดีมากมาย เมื่อ30 ปีที่แล้วนี่นะครับ คนไทยไปทำงานซาอุดี 350,000 คน ถ้า 350,000 คนถ้าได้คนละหมื่นส่งมาที่บ้านเนี่ย เดือนเท่าไหร่ปีเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวนี้เงินเหล่านั้นหายไป เมื่อก่อนคนซาอุดีมาเที่ยวเมืองไทยนะครับผมอยู่ที่สะพานควายเนี่ยเจ้าของโรงแรมที่มิโดเนี่ย
อืม
ครับว่าคืนหนึ่งเนี่ยทิปให้กับพนักงานเนี่ยนะ 3-4 แสนบาท
ฮู้
เฉพาะโรงแรมของเขาเนี่ยนะ
เป็นบาทเนี่ยนะ300,000
บาทนะ
เหรอ
300,000 ถึง 400,000 บาท
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าถ้าสมมติว่าเงินไหลเข้าประเทศเรามากมายอย่างนี้แน่นอนการสร้างงานย่อมเกิดขึ้น แล้วก็อย่าลืมว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยคือประตูที่จะไปสู่โลกมุสลิมต่างๆก็เรามีหนึ่งผู้นำพรรค
ครับที่นี่ทำอย่างไรฮะท่าน
ซึ่งเป็นผบ.ทบ.และโลกรู้จัก
อ่า ครับ
คุณจอมทราบไหมครับว่าตอนที่
อืม
ทางพลเอกสุทธิปฏิวัติใหม่ๆพลเอกสุทธิไปที่นครเมกะ
อืม
ทาง กษัตริย์ซาอุดีรู้
ครับ
เชิญขอพบตั
อืม
วอยากรู้จักว่าเอ๊ะมุสลิมคนนี้เก่งขนาดไหน
ครับ
มีสักกี่คนในเมืองไทยทำไมถึงปฏิวัติทักษิณได้นะ
ครับ
ซึ่งโดยความเป็นศาสนาเดียวกันนั้นเขารู้จัก ไม่ว่าจะเป็น กษัตริย์ประเทศมุสลิมที่รวยๆเขารู้จักท่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นได้อาศัยจากการที่ท่านเป็นคนไทยเป็นอดีตถึงผบ.ทบ.นะฮะเป็นคนที่มีบรรพบุรุษที่มี ความจงรักภักดีต่อราชบัลลังก์สูงก็จะอาศัยคนอย่างท่านเนี่ยแล้วก็มีคนทีมงาน ซึ่งขณะนี้เป็น CEO ซึ่งทำงานระบบร่วมกับบรรดาเจ้าชายของอาหรับในการที่ร่วมบินเครื่องบิน
ครับ อ๋อ
ซึ่งเอาเครื่องบินของไทยเราซึ่งเป็น
ครับ
ภูเก็ตแอร์ไปบินร่วมกับของซาอุดิอาระเบีย
อืม
เขาเข้าถึงคนที่เป็นราชวงศ์ภายใน
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะว่าการเชื่อมสัมพันธ์กับประเทศเหล่านี้นะซาอุดิอาระเบียบางคนบอกว่าเอ๊ะประเทศเหล่านี้ไม่มีความหมายแล้วไม่ต้องสนใจเราอยู่อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราสนใจเขาเขาสนใจเรา
ครับ
แล้วทำให้สัมพันธภาพของเรากลับไปสู่อดีตเพราะว่าเราจะได้ประโยชน์มหาศาล
อืม
การลงทุนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ก็จะเกิดมีงานมีการทำ
อืม
เดี๋ยวนี้ซาอุดีลงทุนที่เขมรเท่าไหร่เป็นแสนล้าน
อืม ครับ
เขมรนี่มีมุสลิมสักกี่คน
ครับ
แต่เพราะเขมรมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ซึ่งเป็นมุสลิม
อืม
คนนี้เขาขับเคลื่อน
ครับอืม
เข้าถึงบ้านเข้าถึงครัวบ้าน
ครับ ครับ
ทำให้เขานี่มีการลงทุนจากโลกอาหรับเป็นแสนแสนล้าน
อืมก็คือการสร้างความสัมพันธ์โดยใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในแง่ของคนที่นับถือศาสนาเดียวกัน
ความ ส่วนตัวฮะ เราจะไม่อาศัยราชการเราอาศัยความส่วนตัวจากส่วนตัวทำให้ปลดล็อก
อ๋อ
สิ่งที่เขามีความไม่พอใจต่างๆครับ
ครับ ครับ อย่างพรรคมาตุภูมิเวลาหาเสียงเวลาพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมีปัญหาไหมครับหรือว่าเพราะว่าหัวหน้าพรรคเป็นอดีต หัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับอันนี้เป็นอุปสรรคของการหาเสียงของพรรคมาตุภูมิไหมฮะ
ปฏิวัติ ผมว่าคงไม่ใช่อุปสรรคสำคัญบางคนเข้าใจว่าการปฏิวัติของท่านนั้นเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตย
อืม
แต่ผมถามว่าขณะนั้นประชาชนอยู่ในภาวะอย่างไรใน3จังหวัด
ครับ
เราทราบไหมว่าขณะนั้น การบริหารราชการแผ่นดินของผู้มีอำนาจขณะนั้นใช้ระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่านะ คนบ้านผมตอนนั้นนะ หลายปีทีเดียวที่อยู่ในอาการที่ขวัญผวา
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ใช่บอกว่าท่านปฏิวัตินะให้คนบ้านผมนั้นอยู่ดีขึ้นไม่ใช่แต่ผมมองว่าการปฏิวัติของท่านนั้นเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าท่านไม่ใช่ปฏิวัติเพื่อตัวเอง
อืม
ถ้าปฏิวัติเสร็จก็ให้คนอื่นเป็นนายก
อืม
เมื่อท่านหมดอำนาจท่านอยากจะมาเล่นการเมืองเพื่อต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าแท้จริงแล้วท่านเป็นคนอย่างไร
ครับ
รักประชาธิปไตยหรือไม่อยู่จุดนั้นขณะนั้น ถ้าคนอื่นอยู่ก็คงจะทำในทำนองเดียวกัน
อืมครับครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบพระคุณมากที่มาพูดคุยถึงแนวนโยบายของพรรคมาตุภูมินะครับก็ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณอารีเพ็ญอุตรสินผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ